โรงเรียนท่าตูมสนิทราษฎร์พิทยาคม ภายใต้การบริหารจัดการสถานศึกษาของท่านผู้อำนวยการทวีศักดิ์สุขใส ท่านรองผู้อำนวยการจิรารักษ์บุญอรัญ
มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน
จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
นักเรียน สี่ร้อยสามสิบหก คน รายงานผลการรับการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนท่าตูมสนิทราษฎร์พิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง การดำเนินงานกลุ่มบริหารวิชาการ หนึ่ง การวางแผนการดำเนินงานวิชาการ มีการรวบรวมข้อมูลจัดทำทะเบียนแนวปฏิบัติเกี่ยวกับงานวิชาการ สอง การบริหารงานวิชาการมีกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนการนิเทศภายใน สาม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning สี่ มีการพัฒนาส่งเสริมด้านวิชาการ ซึ่งมีการพัฒนาครูทั้งด้านวิชาการ และส่งเสริมการวิจัยในชั้นเรียน ห้า มีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย หก มีการแนะแนวการศึกษาการบริหาร การจัดการแนะแนวและการให้บริการแนะแนว เจ็ด มีการประเมินผลการดำเนินงานวิชาการ ประเมินผลในด้านคุณภาพการจัดการเรียนการสอน การดำเนินงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป มีการประชุมวางแผน การให้บริการอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม มีการพัฒนาอาคารสถานที่ จัดบรรยากาศให้น่าอยู่น่าเรียน รวมทั้งบำรุงรักษาความปลอดภัยในอาคารสถานที่ มีการใช้ห้องเรียนพิเศษสตรีม ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด โรงอาหาร หอประชุม มีการใช้พื้นที่โรงเรียนเป็นสนามสอบแก่หน่วยงานราชการอื่น โรงเรียนส่งเสริมสุขอนามัย มีบริการอาหารน้ำดื่มสะอาด แก่ผู้เรียนสม่ำเสมอ จัดทำคู่มือมาตรการด้านความปลอดภัย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีการสร้างเสริมลักษณะนิสัยให้ผู้เรียนภูมิใจในเกียรติประวัติของโรงเรียน การดำเนินงานกลุ่มบริหารงบประมาณ มีการบริหารการเงินและพัสดุโรงเรียน มีการประชุมวางแผนการบริหารการเงิน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาระยะ สี่ ปี มีแผนบริหารจัดการสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีการจัดทำเอกสารหลักฐานการเงินและบัญชี มีการตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบพัสดุ รวมทั้งรายงานต่อผู้บริหารสถานศึกษา มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัด ภาคีเครือข่าย ชุมชน เพื่อประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ต่อสถานศึกษาและผู้เรียนอย่างสูงสุด การดำเนินงานกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการประชุมวางแผน อัตรากำลังการพัฒนาบุคลากร ให้เข้ารับการอบรมพัฒนาวิชาชีพ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ส่งเสริมให้บุคลากรจัดทำ ไอ ดี Plan ส่งเสริมให้ครูมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง พัฒนางานเพื่อเลื่อนเงินเดือนและวิทยาฐานะ มีการบำรุงขวัญกำลังใจแก่คณะครูและบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ มีการบริหารงานทะเบียนสถิติ ข้าราชการครู โดยการจัดทำทะเบียนประวัติ เอกสาร กพเจ็ด มีการประชุมมอบหมายงานให้ตรงกับความรู้ ความสามารถของบุคลากร และมีการประเมินผลการดำเนินงาน และรายงานต่อผู้บังคับบัญชาเป็นประจำ ผลการดำเนินงานขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สามสร้างสู่ความยั่งยืน โรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม มีการดำเนินการประชุม ชี้แจงครูและบุคลากร เพื่อสร้างความเข้าใจและนำสู่การปฏิบัติ มีการนำประเด็นสามสร้างสู่โครงการกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน รวมถึงมอบหมายครูและบุคลากร รับผิดชอบ มีการนิเทศภายในและติดตามการดำเนินโครงการ นำนโยบายสู่การปฏิบัติ การขับเคลื่อนคุณภาพสามสร้าง สร้างโอกาส มีการกำหนดมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้นักเรียนในทุกรูปแบบ มีการขับเคลื่อนคุณภาพด้วยนวัตกรรม บริหารสถานศึกษา ท่าตูมโมเดล และนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย สร้างคุณภาพ การจัดการเรียนการสอน Active Learning มีการกำหนดโครงการกิจกรรม เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ และการสร้างองค์ความรู้ มีการสอดแทรกการคิดวิเคราะห์ไว้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ และสร้างองค์ความรู้ในการจัดการเรียนการสอน มีชิ้นงานผลงานนักเรียน และมีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย สร้างคุณธรรม โรงเรียนมุ่งเน้นการปลุกจิตอาสาเพื่อสังคม ให้นักเรียนมีจิตอาสาต่อตนเอง ครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และสังคม รวมถึงบ่มเพาะระเบียบวินัยและความรับผิดชอบ ให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ผลการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี Professional Learning Community โรงเรียนได้จัดทำแผนการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี รวมถึงแต่งตั้งคณะดำเนินงานการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ระดับสถานศึกษา กิจกรรม พี แอล ซี Best Practice ของแต่ละกลุ่มสาระ ผลการพัฒนาครูด้านความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ จำนวนครูที่ได้รับการอบรมการพัฒนาครูด้านความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สาม คน และจำนวนหลักสูตรที่ครูเข้ารับการอบรมมีทั้งหมด สอง หลักสูตร หลักสูตรที่เข้ารับการอบรม หนึ่ง การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยใช้มาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ เป็นฐาน และ สอง การใช้ภาษาอังกฤษในชั้นเรียน ผลการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามทักษะการเรียนรู้ สาม อาร์ เอส แปด ซี เอส ตามที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ เอส อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น แปด ซี เอส ส่งเสริมทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ทักษะด้านความเข้าใจความต่างด้านวัฒนธรรมต่างกระบวนทัศน์ ทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำ ทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศและรู้เท่าทันสื่อ ทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสาร ทักษะด้านอาชีพ ทักษะการเรียนรู้ และความมีเมตตากรุณา มีวินัยคุณธรรมและจริยธรรม การติดตามการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของครูประถมวัย โรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม จัดการศึกษาในระดับชั้นประถมวัย ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลสาม และได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรุ่นที่สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ทั้งสิ้น ยี่สิบ กิจกรรม และคณะครูได้เข้าร่วมอบรม อี เอฟ การอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องกระบวนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ กิจกรรมที่จัดในการเรียนการสอน เช่น กิจกรรมปลูกผัก กิจกรรมมาปลูกต้นไม้กันเถอะ กิจกรรมเก็บขยะ กิจกรรมสร้างสรรค์เศษวัสดุธรรมชาติ และกิจกรรมทำความสะอาดบ้านโดยการกวาดบ้าน ผลการพัฒนาการอ่าน การเขียน และขยายผลสู่การอ่านเข้าใจของนักเรียน มีการดำเนินการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และการคิดวิเคราะห์ ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของชั้นเรียน กิจกรรมห้องเรียนสเต็ม กิจกรรมประเมินการอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทย กิจกรรมหนูน้อยยอดนักอ่าน กิจกรรมภาษาไทยวันละคำหน้าเสาธง กิจกรรมสอนซ่อมเสริมฝึกอ่านออกเขียนได้ และกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต มีวิธีการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียนได้แก่ การส่งเสริมการอ่าน โดยใช้แบบฝึกคำพื้นฐานประกอบกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งส่งผลให้ผลการพัฒนาการแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สามารถอ่านออกเขียนได้เฉลี่ยร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมความสำเร็จ คณะครูผู้สอนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้โดยใช้กิจกรรม พี แอล ซี เป็นฐาน คณะครูผู้สอนสร้างสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และประสานความร่วมมือ ทั้งผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง ในการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน